โอ้ยวันนี้ทำอะไรดีวะเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเพราะตอนดึกมีบอลเอ้ยมีบอลกี่โมงวะ โอ้ยเอาแต่หัววันเลยเว้ย เลิกกิน
พี่ดีม
ลงเหล้าฮะว่าไง มีอะไร
มีเอกสารมาพี่
ทำไมอ่ะใครส่งอะไรมา เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เหรอวะอย่างเงี้ยฮะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ มันมีดิพี่ไอไปรษณีย์อ่ะรู้จักเปล่า
มันคืออะไรอ่ะน้อง
เนี่ยมันเป็นลองเปิดดูไหม
อ่าเอาดิเอาอยู่พี่เปิดให้ก็ได้มา
อ่าเอาพี่เปิดพี่เปิดดีกว่า
อ่า เฮ้ยมีสองฉบับว่ะ
เฮ้ย
ให้เราสองคนนี่ว่ะที
เฮ้ยมี
มันคืออะไรอ่ะ
ของผมด้วยเหรอ
มันคืออะไรอ่ะอันนี้
เป็นงานเชิญพี่บัตรเชิญ
อ๋อ อะไรวะงานฉลองที่อ๋อแต่ว่าต้องเป็นทีมพนักงานต่างๆ
ฉลอง
เฮ้ยหรือว่าเพื่อนเราเปล่าวะใช่ไหม
ตอนมหาลัยอะพี่
ใช่เพราะว่าอันนี้เราก็เพิ่งแบบเองอะเพิ่งจบใช่ไหมพี่จบมาสองสามปีแล้วแต่ว่าน่าจะแบบว่าได้งานกันหรือเปล่าเพราะว่าพี่พี่เคยเห็นในเฟซอยู่ที่มันเลื่อนกันแบบว่ามันมีแบบเขียนว่าแบบเออได้งานแล้วนะโว้ยอะไรของมันไม่รู้อะ
น่าจะ อ๋อไอไอ้นั้นแน่เลยอ่ะมันชื่อจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอะมันชื่ออะไรไม่รู้มันอ่ะเต็มอ่ะหลายคนอ่ะ
เยอะเยอะมัน มันอวดกันเต็มเลยได้ได้งานกันอะ
เออเหี้ยคนอย่างกูไม่ได้งานก็ไม่กล้าพูดกับเขาอะดิ
ไอ้บ้านนอก <laughs> ไม่เกี่ยว
แม่ ก็ขอพลอยบ้านมั้งสิ
เดี๋ยวนะทีมพนักงานเอาอะไรดีวะ
ผมเหรอ
พนักงานเซเว่นไหมอยากใส่คอจีน
โอ้ยไม่เอาเหี้ยขอฉีดอย่างอื่นก็มี
เออไม่เอาไม่เอาคอจีนดีกว่ากูเอาอะไรดีวะ บาร์เทนเดอร์ไหม
คอ เออพวกคอหมูย่างไหม
อะไรอ่ะ
พี่อะไรนะ
คอจีนไง
ขอจีนเอาผมคอหมูย่างอะไรอะ
ไม่จะเอาบาร์เทนเดอร์
พี่บาร์เทนเดอร์ผมเอาเป็น
เออจะเป็นบาร์เทนเดอร์
พพนักงานทำความสะอาดไหมผมอะเออ
แล้วชุดอะ
ชุด
ไปขโมยไหม
<laughs> สิ้นคิดชิบหาย
สั่งไงสั่งเออมีตังค์
เออ มันมี
มันก็ไม่มันคงไม่แพงเท่าไหร่หรอก
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะไอแอปอันนั้นอะไอ
ลาซาด้าเออเอาเลย นั่นน่ะ
นะ
ช่วยเอ้ยเอาเอาของพี่ก่อนได้ไหมเพราะว่ามันมันหายากบาร์เทนเดอร์อยากได้แบบเท่ๆอ่ะนี่นี่นี่ก่อนอันนี้
ชุด อ่าได้ได้
โอ้ยที่ดูชุดพี่ดิแม่ง
โคตรเหมือน
เออแต่ถูกนะเว้ยแต่แม่งคุณภาพโคตรดีอ่ะ
เฮ้ยแม่งโคตรคุ้มอะอ่ะจริงๆยิ่งกว่า
เออแล้วส่งไว้ด้วยวันนี้ส่งเลยแล้วเดี๋ยวมางานพอดีเลยเนี่ยโอ้ย
โคตรเร็วอะโคตรคูลอะ
กูกูอยากเจอเพื่อนๆแล้วมันจะแต่งเป็นพนักงานอะไรกัน
ล้นล้นล้น
เฮ้ยจอด
เลย
อ่า
ถึงถึงแล้ว
เลยเลย
ไม่ครับ
ล้นล้นถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าฮะฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
ผมครับผม อ่าสี่สิบสี่สิบสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบยินมีตังค์เปล่า
ไม่มีมีห้าร้อยอะ
เออเอาเอาไปห้าร้อยนะ
ติดติดติด ติดไว้ได้ปะ
เออติดไว้ได้เปล่าแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับแลกไป
ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เป็นบาร์เทนเดอร์คนทำความสะอาดเหรอ
อ่าใช่ทำไมอ่ะ
นั่งแก๊ป
เอา
ไอ้พวกบ้านนอก
เอาเอากูใส่ชุดกูผิดแล้วเนี่ยฮะไอ้ร้อนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดน
โอ้โห ดีนะวันนี้อารมณ์ดีปะโถเอาไปเราเข้าไปในงานกันดีกว่า
ไอ้สัตว์ เฮ้ยกูโดนบูลลี่ว่ะ
ใช่ไหมงานนี้ปะ
อันนี้แหละโอ้โหใหญ่โต
เฮ้ยไอทีอย่าเพิ่งเข้าดีกว่าอย่าเพิ่งเข้าดีกว่าเรา
โอ้ เธอเกือบมาสายแล้วเนี่ย
เอ้าไอ้ไอ้บอยไอ้บอยนี่หว่าไอ้บอยกับเอเนี่ย ใช่ไหม ทำไมมันไม่ทักเราเลยวะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ เหี้ยมันลืมเรามัน
ฮะ เอ้ยเจอกันเออสองสามปีเอง
ยโสธร เอ้ยเหี้ยไอ้เพื่อนเหี้ย
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนะทีน้อง
ฮะ
ทำไมมันใส่ชุดแบบนั้นกันวะ
ไอ้บอยแบบนี้แหละมันมันชอบอวดรวยมันอยู่ไม่จำไม่ได้หรอ
ไม่แอร์ด้วย
มันก็รวยคู่ไงเกาะผัวแดกไง
อ่ะงั้นเราเราลองเดินเข้าไปดูอีกทีแล้วว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
เออพี่อย่าคิดมากพี่เรามาถูกงานแล้วก็มัน
เออ เพราะมันเพื่อนเราด้วยไงใช่ไหม
ไอ้บอยก็รู้เรื่องอ่ะตลอดอ่ะเข้ามาพี่เข้ามาเอาพี่บอย
เออพี่บอย เออ
ลืมลืมลืม
อืม
อ่าสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมผมรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่พวกท่านได้มาร่วมงานปาร์ตี้ในคืนค่ำคืนนี้ผมก็ขอไม่พูดอะไรมากแล้วก็ขอกล่าวต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งานปาร์ตี้นะครับในค่ำคืนนี้ครับผม
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้หน่อยเฮ้หน่อยเฮ้หน่อย
เฮ้ยนี่มันแฟนเก่าพี่นี่หว่าน้อง
เฮ้หน่อยเฮ้หน่อย
Incredible.
เย้พี่พี่งานที่อะไรวะพี่
เอ้ยมัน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 แต่งตัวกันอะไรวะเนี่ยกูว่าไม่ใช่แล้วนะ
อลัง ไม่ใช่แค่พี่บอยอะอะ
คือแม่งยกชุดเลยนะ
ทุกคนอะดูด้วยหลังก่อนโอ้ยมันใส่ชุดอันเนี้ยพี่ทักทักซิโด้อะ
เฮ้ยหรือว่ามันอาจจะแบบว่ามีสองงานในงานเดียวกันหรือเปล่าอาจจะมีอีกแก๊งนึงมาก็ได้
เออคิด มันเป็นอันนี้ไงอ่าทูทูทีม
อ่าทูทีมใช่
เออ
เออเออ
ไม่มีเลยตอนเนี้ย
แต่กูว่า
เราเรามาเร็วไปปะ
ไม่นะเรามาเรามาช้าสุดเลยนะเนี่ยน่าจะมีแค่นี้แหละเราจะมีใครอีกรู้จักใครอีกอ่ะไม่มีแล้ว
มีใครบ้างอะไอไอไอเฮ้ย
ไอ้ห่า
อันนั้นพี่บอยกับแอร์
เออใช่จำได้หมดเลยเราสนิทกันหมดเลยแต่กูกูหลบหน้าอยู่เนี่ยเอาไงดีวะเรากลับดีไหมกลับไปเปลี่ยนชุดหรืออะไรก็ได้ไปไปไปเถอะ
ใครพี่ ใช่ใช่ โอ้พี่ทำไม อย่างไรพี่ให้เป็นสูตรพี่ดูหน้าผมดิ
<laughs>
เฮ้ย
ดู
เดี๋ยวนะ
ดูชุดผมดิพี่
กลับเปลี่ยนเปลี่ยนชุดหรืออะไรก็ได้
เฮ้ย พี่ดีมพี่
เอ้ยจำชื่อกูได้ด้วยเฮ้อ
พี่ อ้าวไม่เจอกันนานนะพวกพี่
เอ้าโม เบลไม่ได้เจอ
ถ้าผิดหรือเปล่าครับ
อ้าว มาเป็น
เอ้ย
อ้าว ไม่นะ ถูกแล้ว
จะผิดได้ไงอ่ะ
อ้าว เข้า เข้างานมาสิ
อ๋อ
เอาเป็นไอ้นี่นี่ บาร์เทน บาร์เทนเดอร์ใช่ไหมมา
ใช่
ๆ ๆ ๆ แล้วก็นี่มา
บาร์เทนเดอร์
อ้าวเป็นพ่อบ้านเหรอที
อา
อ่าคือว่าแบบมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือ
อามา ๆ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 เร็ว
อ่ะ
มา ๆ พี่มาตามมาตรงนี้เลย
มามามาไปเร็วไปเร็วไป
อ่า
ไปไหน
ตรงนี้ ๆ
นี่นี่นี่ก็ไม่ได้ต้องอยู่ตรงนี้ไง
อ่าฮะ อ่า
ใช
ส่วนของที
่
เหรอทำไมเหรอ
พนักงานทำความสะอาดใช่ไหมล่ะ
ไม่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 ใช่เพื่อนเรา
อา
เราเราเราไม่ใช่นะเรา
อา ก็ทำเถอะนะ อืม
สู้ๆนะที
ก็ดูจากเสื้อผ้า โอเคไปเราไปดีกว่า
อ๋อโอเค ไม่แต่จริงๆเราไม่ใช่ไอ
ฮะ
พนักงานอันนี้นะ
ใช่ใช่คือพวกพี่ไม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 ่ได้อย่างนั้นนะคือว่า
ใช่ใช่
อะไร ก็
เอ้า
ก็ก็ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็แต่งตัวไป
ก็ดูชุดสิ
อยู่แล้ว
แบบ
ก็ใช่ไง
คือกูอะชุดกูอ้างไม่ได้เลย
ก็เนี่ย
อืมเราค่อยหนีออกก็ได้ที
เออ
ตามน้ำไปก่อน
ใช่ใช่พี่ รีบรีบเดี๋ยวรีบรีบ
อืม
โอเคโอเคเดี๋ยวเรากวาดโอเค
ไปไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวทำทำตรงนู้นตรงนี้ให้
เอ๊ะ
ค่ะ
อือฮึ อืม
อ้าวอ้าว
เอ้าไม่ได้เจอกันนานเอ้าบอยเพื่อน
เอาเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ย
อ้าวเออเออ
เออดีเลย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 
คือว่า
เออเอาเลย
อ่าว่าไงจ๊ะ
ขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง
ขอทีนึงเอามามามาทีนึงไม่ได้เจอกันนานอ๋อขอที่นึงเอาอะไรเอารับรับอะไรดีครับรับอะไรดีครับ
แรงแรงขอแรงแรง
แรงๆนะต้องน่าจะต้องโซจูแล้วแหละอะอยากได้รสไหนมีสองรสครับพี่มีทั้งบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่เลยเนี่ยกูเหมือนบาร์เทนเดอร์ไหมบลูเบอร์
ผสมกันได้ป่ะพี่
เฮ้ย
ผสมกันได้
เออเออผสม
ได้นะ
พี่
แต่ว่าเฮ้ยอะไรเขาอะไรกันอะ
เฮ้ยพี่
อ๋อครับ
แต่งตัวอ๋อโอเคผมเข้าใจพี่แล้วเออไม่เป็นไรพี่งั้นฝากพี่ทิ้งหน่อยเข้าใจว่าพี่แต่งตัวนี้มา
เฮ้ยเดี๋ยว
เออไม่เป็นไรพี่เออเอาไปทิ้งนะอ่าไหนๆก็พี่น้องกลางอ่ะพี่น้องกลางอ่ะ
เออทีไปทิ้งเถอะไปไปทิ้งเถอะไป
จริงเหรอมันเหม็นน่ะ
เออไปไปไปคิงนั่งต่อ
อ่ะมาต่อนี่อย่าไปหาแก้วนะมันมันไม่มีแก้วดิเพื่อนนี่เอานี่แล้วก็เทเทเทรวมกันเลยแล้วกันอ่านี่เบลอยากได้อะไรรสไหนอันนี้เอาไปโมอยากได้ไหนผสมเลย
เกลือไหมเกลือไหม
อ่ะผสมนี่ผสมก็เทกันเอาเลยนะไม่มีแก้วมาอยากได้อะไรเปล่าหวานใจเก่า
อ่าชานมค่ะ
ชานมนะ
ปกติพอใช่
เฮ้ยทำไมพูดกับพี่ไม่เหมือนเดิมพี่แค่เป็นบาร์เทนเดอร์นะทำไมไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย
เอ้าเอ้าเออเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เออว่ะเราเลิกกันแล้วนี่หว่าไปรับอะไรดีน้องสตังค์
โอ้ย
ยังไงกันสองคนนี้เนี่ย
เครื่องดื่มอะไรครับ
ไม่เลิกกันแล้วอ่ะ
อ๋อเรื่องมันผ่านไปนานแล้วแหละ
ข
ขอแบบชุ่มคอนะเอาอะไรดีอะชุ่มคอเอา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 น้ำอัดลมแล้วกันนะอันนี้เชิญเลยครับเออเฮ้ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
อันนี้แน่นอนอยากได้อะไรหยิบสั่งได้เลย
ไม่แปลกเลยที่จะชอบเมาทุกวันเนี่ย
เดี๋ยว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 
มันมัน
เดี๋ยว
โอ้โหอร่อยนะเนี่ย
เมาเมาเลอะเลือนด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
อะไรพี่
หืมว่าไง
พี่ดื่ม
ว่าไงยิน
อ่าใช่พี่เองทำไม
คือผมไม่ได้จ้างบาร์เทนเดอร์มานะ
อ้าว
ฮะฮะ
ฮะ
อะไรเกิดขึ้น
แล้วแล้วอ่าคือว่าพี่ก็ไม่ไม่ได้ใช่เป็นพนักงานเหมือนกันนะพี่กับทีสองคนทีมานี่มาอยู่กับพี่ได้โปรดทีอยู่ไหน
อยู่นี่พี่
ไม่ได้จ้างนี่ด้วยนะพ่อบ้านเนี่ยไม่ได้จ้าง
ใช่พี่พยายามบอกเบลกับโมแล้วแต่เขาไม่ฟังเขาลากพี่มาทำอย่างนี้เลย
อ้าวแล้วทำไมพี่แต่งตัวอย่างนี้
ก็พี่ได้บัตรเชิญมาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนี่ไง
เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวใช่เหรอ
ใช่ให้พี่กับที
รู้สึกว่า
ไม่มีนะ
ไม่น่าใช่
ไม่มีนะ
ไม่พี่
อ่ะฟังฟังเจ้าภาพฟังเจ้าภาพ
อย่างนี้ผมบอกทุกคนในกลุ่มไปแล้วว่าวันนี้จะมีงานงานปาร์ตี้นะจัดที่นี่แต่ไม่ได้มีแบบบัตรเชิญเป็นทางการอะไรอย่างนี้
เออเขาบอกกันในกลุ่มนะ
ไม่มีการเชิญ
ไม่อ่านไลน์กลุ่มมาเฮ้ย
เอานี่มันงานฉลองนี่หว่า
โอ้ย
อ้าว
เราคนละงานเหรอเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ยังไงยังไงยังไง
ไม่คือนี้มันงานฉลองแบบเปิดบริษัทผมพ่อผม
เอ้าแสดงว่าไอ้นี่มันของไอ้นี่แน่เลยว่ะไอ้จอร์ดเนี่ยพี่รหัสไอ้โมอ่ะเนี่ย
จอร์ด
ไหน
จอร์จไม่ใช่พี่รหัสหนู
ให้โมอ่านดิให้โมอ่านดิให้โม
เอ้า
ทำผิดอีกแล้วเหรอ
จำผิด
ทำผิดอีกแล้วเหรอ
หรือยังไงเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่จอร์ด
ยังไงเดี๋ยวพี่
อ้าวจำผิดอีก
งั้นพี่ขอกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
ไม่ต้อง
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
จอยจอย
ไหนก็มาแล้วพี่มาไหนก็มาแล้วเออมา
มาสนุกดีกว่าเพื่อนสนุกดี
โอ้โหก็ดูดิทุกคนแต่งตัวอะไรกันอ่ะแล้วดูพวกกูสองคนดิ
แต่พวกเรา
ซีเรียสอะไรเนี่ยซีเรียสอะไรเนี่ย
มันจะพวกเรา
เฮ้ยแต่มึงก็ชง
ซีเรียสอะไร
ไม่ได้ชงอร่อยเขาทำมาให้อยู่แล้วเพื่อน
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยดีเลย
อย่างนี้ใครจะหยิบก็อย่างนี้ใครจะหยิบก็
เออ
ก็หยิบเองกันเลยแล้วกันเอาบัตรเชิญเนี่ยกูแช่ตู้เย็นด้วยเนี่ยเอาใครจะทำอะไรก็ทำ
ใช้ตู้เย็น
เหรอ
เออ
รวมกันขนาดนี้ถ่ายกันสักรูปไหม
เอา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 เอ้ยไม่เอาไม่เอาชุดชุดเทียมาก
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
ซีมาเลย
ต้องซีต้องซี
มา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 
นี่หน้าเวทีหน้าเวที
ไม่ถ่ายข้างบนเหรอเอาจะถ่ายข้างล่างเหรอ
อ่าข้างล่างเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าลง Facebook นะเว้ยเดี๋ยวกูโดน
เออเอ้ยเอางี้เอ้ยไม่ไม่ลงได้แต่อย่าแท็กนะแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่เป็นไรเลยน่ะ
เดี๋ยวนี้ได้พี่เดี๋ยว
เอางี้เอางี้เอางี้ใครตัดต่อเป็นบ้างใครตัดต่อเป็นบ้างเดี๋ยวเอาเอาไปตัดชุดพวกกูอะโอเคไหม
เอ้ยเอ้ย
ไปไปถ่ายด้านบนดีกว่าไปไปไปถ่ายด้านบน
อ่าถ่ายข้างบนถ่ายข้างบนไปไปไป
สวัสดีแก่ผู้มีเกือกทุกท่านนะครับ
แขกผู้ไม่เกียรติแขกผู้มีเกือกคือเหี้ยอะไรวะ
ตรงนี้เหรอ
ไหนตรงไหนอ่ะ
กำลังสว่างเลยเนี่ยเนี่ยสว่างเลย
ไม่แต่งตัวกันสวยแต่งตัวกันหล่อกัน
ไม่เป็นไรเลยนี่นี่นี่พี่เลี้ยงพี่ทีอยู่หน้าเลยอ่ะ
ปกติ
เอ้า
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่ขออยู่ข้างหลังดีกว่าอยู่ข้างหลังดีกว่าอย่าอยู่กับบอยเพื่อน love อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาบอยมึงรังเกียจกูเหรอเพื่อนกูแกล้งใส่ชุดพนักงานรังเกียจกูเหรอเพื่อน
ฟังกูดิ
กูอยากฆ่าตัวตายโอเคเอา
พี่ถ่ายรูปก่อนพี่ถ่ายรูปก่อน
อ่าถ่ายถ่ายกูต้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
มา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 
เฮ้ยไอ้หนวดไปไอ้บ้านนอกไอ้ชุดพนักงาน
โอ้โหแรงมาก
แรงมาก
มามาด้วยกันกับกับคนเดียวไอ้เหี้ย
มันน่าใจนะ
ยืนเรียนกันแม่งโคตรเท่เลยว่ะเพื่อน
เอาไปเข้าไปสิไม่อะไร
สุดเลยเพื่อน
มึงเอาไปถ่ายดีกว่า
เฮ้ยบัง
กูบอกสุดแล้ว
ไม่
เฮ้ยทำไมมาคำอย่างนั้นน่ะเฮ้ย
สงสารเพื่อนสงสารน้องกู
ก็สงสารนะ
เฮ้ยกูรู้ว่ากูกูรู้ว่ากูนอกคอกแล้วแต่หัวเราะเบาๆหน่อย
เฮ้ยไม้คำอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่ยังทำดิ
ไอ้เหี้ย
แล้วแกจะแรงทำไม
พี่เรียกแก๊ปกลับเอง
ชอบพร้อม
ไอ้เหี้ยกูกลับบ้านกับแก๊ปยังไงเนี่ยกูอายคนอยู่เลยเมื่อกี้
เออจะเล่าอะไรให้ฟังกูโดนแก๊ปด่าไอ้บ้านนอกด้วยเว้ยกูนั่งกันมาเออใส่เนี่ย
ใครเคยมีกล้าด่ะ
แค่ใส่ชุดอะแค่ใส่ชุดเป็นด่ากูไอ้บ้านนอก
ไม่แปลกพี่
เอานี่พี่เป็นนอกเหรอเนี่ยฮะ
ใหม่อะเนี่ย
ไม่
ใช่เพิ่งสั่งวันนี้เลยแล้วเขาส่งวันนี้พอดี
แต่ก็ไม่หรอก
ไม่หล่อเลยเพื่อน
ไม่
หล่อนะ
โอ้โหนะพี่นะโอ้โหนะ
แล้วทำไมพวกเองคิดว่าพี่เป็นไอ้นี่กันวะฮะ
เอ้าก็ชุดมันเหมือน
ก็นึกว่าใช่อะโอ้โหใส่ชุดขนาดนั้น
ว่า
พุ่งไม่ปอบกูเลยเหรอ
ไม่ปลอมอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เอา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 
ไม่ก็ดูจากไอ้นี่ไงดูจากการเรียนของพวกพี่สองคนตอน
เอาเฮ้ย
อะไรก็ได้
เอาเฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ยนี่สาเหตุที่เลิกกันมันปากแจ๋วอย่างงี้นี่ไงเลยเลิกกันมันปากแจ๋วนี่
ไม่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 ใช่พี่เหรอฮะ
เออก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละพอๆกันนั่นแหละจะเลิกกันอีกรอบปะล่ะฮะ
พอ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 
ไม่จบกันด้วยดีจบกันด้วยดีเอาไปหาอะไรกินไหมอยากมีอะไรกินไหมไม่อยากกินดื่มๆแล้วอยากกินแบบย่างๆอ่ะมีไหม
ย่าง
แต่นี่งานเลี้ยงแบบ
หมูทะเลยหมู
ยังไงแบบนี้นะพี่
เนื้อย่างอะไรเงี้ย
เฮ้ยโมเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
ทำไมสวยขึ้นกับเราเนี่ยฮะ
สูงขึ้นด้วย
เออ
filter filter
filter
อ๋อฟิลเตอร์เหรอ
ฟิลเตอร์
อ๋อ
ไม่ตัวจริงก็เหมือนเหมือนในเหมือนในโซเชียลเลย
ไม่ปกติตัวแค่นี้
ทำไมโมตัวสูงขึ้นนะ
ผมเพิ่งรู้ว่าฟิลเตอร์มันเอาออกมาใช้ได้ด้วย
เฮ้ยบอยหล่อขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน
มานี่หน่อยสิไม่ได้เจอกันนานอ่ะเพื่อนเฮ้ยตรงนี้ดีกว่าเพื่อนตรงนี้ดีกว่าฮะ
โนโนโน
ไม่ก็อยากให้นอนอยากลองดูชุดเฉยๆชุดข้างหลังเออไหนไหนไหนนอนดูหน่อยเพื่อนอยากดูชุดอ่ะอยากดูชุดไม่นอนเลยกดนอนเลยเพื่อน
นอน
กดนอนกดนอน
ฮะกดกดนอนไอ้นี่ไงกดกดตัวแซดแล้วก็นอนเนี่ยอ่ะจบไหมฮะ
อ๋อ
เอ้ยมีบาร์บีคิวหรือเปล่าอ่ะ
เออก็มีแต่พวกเครื่องดื่มมั้งคิดว่า
ลุกลุก
เฮ้ย
เออไปหาอะไรกินก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกกันหรือว่างานนี้ยังไม่ปิดอ่ะ
ยังไม่ปิดยังไม่ปิดเพิ่งเปิด
แล้วมีอะไรกินมีอะไรเฮ้ยร้องไห้ทำไมอ่ะน้อง
ไม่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 
ฮะ
อ่าหน้าละลายหน้าละลาย
แค่ฝุ่นมันเข้าตา
ฝุ่นเข้าตาไหนอ่ะกินอะไรอ่ะไหนเจ้าภาพจัดการหน่อยสิเจ้าภาพ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ดอกเอ้ยแล้วดาดฟ้าไม่มีอะไรเลยเหรอฮะ
ลองขึ้นไปดิ
ตุ้มซี
มันดาดฟ้ามีอะไรหรือเปล่า
ไม่พี่ขอโซจูรสสตรอเบอรี่เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาบลูเบอรี่ดีกว่าเอาบลูเบอรี่มาให้พี่หน่อยขอบใจมากวันหลังไม่ต้อง
จ้ากาแฟใครเอากาแฟนะ
เฮ้ยหนูว่าหนูว่ามาเฟียเฮ้ยไม่แต่งตัวมาเฟียเลยมึง
มาเฟียบอย
ไหนนี่
เฮ้ยไรเอ็กอะไรเนี่ยกูนึกว่าลอนดอนคลองเมืองนะเนี่ยฮะดูซีรีส์มากไปเปล่าน้อง
แน่นอนผมหลุดออกมา
อะไร
ดังซะด้วย
เอาเอางงอ่ะงงอ่ะ
แต่ละคน
เอางงดิ
เราดูพวกกูสองคนสิไอ้นี่อะไรเนี่ยพนักงานแบงก์เหรอเนี่ยฮะเซลยับ
ในห้าง
เซลยับเลย
ไม่ดูตัวเองเลย
เซลไม่ดูชุดตัวเองเลยพี่
เอาแล้วคิงไปงานศพใครเนี่ยฮะดำอึ้งเลยนะ
พี่ยืมกันดิผมยืมพ่อมาชุดนี้
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเนี่ยพวกมึงแต่งตัวกันสวยจังเนี่ยฮะอุ้ยแอร์แต่งตัวสวยเนี่ยไปไปไปกับพี่ดีกว่ามา มันต้องไอ้บอยนี่หว่า
มึงจะล่อตูดกูไม่พอล่อเมียกู
ไหนอะของกินข้างบนไม่มีบาร์บีคิวเหรอปิ้งบาร์บีคิวอ่ะ
มีมีมีครับ
มีมี
ไปสิไปเร็วเร็วเร็วไปไปไป
แต่ไม่ผิดอะมี
มีมีปิ้งบาร์บีคิวเหรอ
มีมีมี
เขาไม่มุกเลยเหรอ
เออ
คาดหวังเลยเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
ไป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 ไอ้ไอ้ทีอยู่ไหนอะน้อง
มืดเนี้ย
อยู่ข้างบนพี่ผมรีบ
เออจะได้ถามสารทุกข์สุขดิบแต่ละคนเอาไฟมืดจังอะฮะน้อง
โอ้มัน
ไม่มีไฟไง
ลืมใจครับ
ยุงมันกัดเฮ้ย
นี่นะนี่นะ
นั่นยุงเหรอ
เออยุงซอฟเฟลมีไหมอะไรก็ได้ยากันยุงอะ
โอ้ยพี่ให้พี่ให้อืม
โอ้ยตบหัวทำไม
ยุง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 
แล้ว
อ่าเอานี่ไปทาไป
เออเออว่ะเออไม่เอากินกำแดดไอสัตว์ไอสัตว์
เอากันยุงก็ได้
ไม่ได้เอาแล้ว
นี้ใหม่เขาก็กันยุงได้
เฮ้ยอยากคุยด้วยทุกคนอยากอยากรู้ว่าแต่ละคนเป็นไงกันบ้างอ่ะ
ก็ก็ดีพี่ช่วงนี้
ไม่ไม่กูรู้แล้วมึงอยู่กับกูตั้งแต่จบอ่ะเออไม่อยากรู้อ่ะบอยบอยบอยถามบอยก่อนก็ได้แบบว่าเป็นไงบ้างจบไปแล้วทำอะไรทำงานอะไรวะเพื่อน
ก็เป็นโจรอะโรคจิตตามถ้ำมองตามห้องน้ำ
กูอ้าวไม่ฟังเลยดิอะไรนะ
อ่าฟัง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 
อ๋อไม่ได้คิดอ่ะ
เอ้าอ่ะถามถามนี่ก็ได้ถามแฟนเก่าก็ได้น้องไมค์
อ่าฮะว่า
จบมาทำอะไรอ่ะ
จบมาก็มีงานทำแค่นั้น
ก็หาผัวใหม่อะตอนนี้
โอ้โห
ไม่ไม่ก็ก็มีก็มีไงก็มีมาบ้างแต่ก็แต่ก็แต่ก็ไม่เอาสักคน
เพราะไม่มีใครดีกว่าผมไงใช่ไหม
เปล่าทุกคนเหมือนพี่หมด
โอ้โห
โคตรจุกไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะต่อยพี่ทำไม
เอาเอาแล้วแล้วเบลอะเบลอะจบไปทำอะไรอะ
อ๋อ ก็พวกข้าราชการทั่วไปนี่แหละพี่
อุ้ยจริงอ่ะ
เฮ้ยอะไรพาลงเหรอ
ย้ำ
อย่างน้อยก็ถ้าเป็นพาลงก็รวยกว่าแกอ่ะ
เออไม่ไอทีตอนเนี้ยไม่มีงานเลยนะจบมาไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยพูด
มาเกาะบ้านกูแดกเนี่ยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออดี
ไม่ได้ทำเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฟังเรานะมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าพูดพูดเบา
อ๋อ
ดีอย่าโลกเลยเนี่ย
ไม่ถาม
เออโมแล้วน้องโมอ่ะน้องโมจบมาทำอะไรเนี่ย
โมอ่ะ
จบมากินนอน
เออดีว่ะเฮ้ยแต่งตัวสวยนวลอ๋อแต่รวยอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ก็ระหว่างระหว่างเรียนคือทำงานไปด้วยไงจนแบบว่า
เก็บเงินอยู่แล้ว
ก็แบบว่าอืมก็มีอยู่แล้วนะ
แล้วก็สานต่อธุรกิจพ่อแม่อีกใช่ไหม
แน่นอน
อ๋อแล้วเออะ
นั่นไง
ว่าไง
ทำงานอะไรอยู่จ๊ะ
ยืนยืนคิดยืนคิดไม่ใช่กูเห็นแล้ว
พี่บอยงานบ้าน
อ๋อทำงานบ้านมีลูกกันยังจะมีลูกกันยังอะยังเหรอ
ยังพี่
ฮะท้องแล้วเหรอเฮ้ยทุกคน
อะไร
อ๋อ
ยังพี่
เอาแล้วมีใครแบบว่าได้งานมีอะไรไหมแบบว่าไม่ได้ถามใครไหมมีไหม เฮ้ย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 มองอะไรเอ้าเฮ้ยมองอะไรแฟนผม เอ้า
เดี๋ยวเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
อย่าสำคัญตัวผิด
โอ้โหสนไม่เห็น
คนพูดเอาโซจูมาอีกขวดหนึ่งดิ ให้ด้วย
ตลอด
เบลจะแรงทำไมเบลแรงทำไม
เปิดเปิดปลายไงพี่
อ๋อไม่แล้วจะยิงกันทำไมไม่นั่งกันน่ะ
ไม่
มีเก้าอี้
ไม่มันมีที่นั่งมันมีที่นั่งแค่
แค่พี่พวกหนูนั่งไหน
โอ้ยที่บ้านใครเดี๋ยวบ้านจนไม่มีเก้าอี้ไอ้บ้านนอก
ไอ้ไอ้โจ๊ก
ก็นั่งกินกับพื้นนี่แหละ
ตัว
นั่งกินกับพื้นนี่แหละสมัยเราเรียนกันเราก็นั่งกินกับพื้น
เอ้ย
นอนกินเลยเนี่ย
เออ
เอาแล้วยินยินทำงานอะไรอ่ะยิน
อ่าเป็นนักเทศครับพี่
อะไรนะ
นักเทศนักเทศ
นักเทศคืออะไรวะอ๋ออ๋อนักธุรกิจเอาแล้วเอ็กอะเอ็กอะ
อ๋อ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ฮะ
ใช่เหรอแต่ตรงนี้ใครตีโอ้โหน่าไม่รู้ใจว่ะแต่ก็น่าจะกิจการดีเอ้ยเดี๋ยวพี่แวะไปพี่แวะไป
โคตรอร่อย
แต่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 
อร่อยนะเว้ยพี่
เออมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรมึงจะพูดอะไร
แต่ไม่ไม่จะบอกจะบอกว่าลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงไงหน้าตาดีแกพ่อค้าหน้าตาดีเออ
แน่นอน
เฮ้ยจริงจริงแล้วแล้วแม่เอ็กชื่ออะไรนะพี่ลืมแล้วว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แจ๋วพี่แจ๋ว
ฮะไอ้แจ๋วยี่แจ๋ว
โยช่วงนี้กูฟิตจัดและกูฮิปสัตว์ก่อนจะมาสปิดกูไปวิดพื้นที่มันมีดามจับไอสัตว์กูบ้าจัดอ้อวันไหนไปมองเหมือนไปเรียนแต่ไอสัตว์กูนั่งหลับล้อเล่นแค่ฟาดมากู